สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นอีเวนต์ Romancing Saga Saga Frontier ภาคที่ หนึ่ง ครบรอบวันวางจำหน่ายนะครับ ซึ่งเป็น episode Asellus นั่นเองนะครับ เป็น Romancing Fes นะครับ โดยที่ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชมคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel เช่นเคยนะครับ ครับผมเราก็จะมาเริ่มจากตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ตัวแรกนะครับ ก็คือตัวละครอาเซรุสนะครับ โดยที่ตัวละครอาเซรุสนะครับ ในร่างนี้ก็จะเป็นร่าง เอส เอส ในร่างลำดับที่ลำดับที่สี่นะครับผม โดยที่ในร่างนี้จะเป็นร่างมารนะครับ โดยที่มีค่า status ค่าพลังโจมตีสูงที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีค่า INT อยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงค่า speed ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่าโจมตีของตัวละครอาซิรุสก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกนะครับ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ เป็นท่า rank E บี พี หนึ่ง นะครับ เมื่อลด บี พี ก็จะใช้ บี พี อยู่ที่ศูนย์ เป็นท่าโจมตีประเภทการฟันแล้วก็การทุบนะครับผม โดยที่มีผลติด critical กับศัตรูประเภทมนุษย์นะครับ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่า บี พี สิบเอ็ด ลดได้ บี พี ได้ที่ สาม บี พี นะครับ ใช้ บี พี ที่แปด เป็นท่าโจมตีประเภทการฟันแล้วก็ธาตุมืดนะครับ เป็นการโจมตีทั้งกลุ่ม ส่วนท่าที่สามนะครับ เป็นท่า rank Triple S ใช้ บี พี สิบสี่ นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทฟันแล้วก็ทุบ โดยที่มีผลติด critical กับศัตรูประเภทมนุษย์ แล้วก็จะติดสถานะเคาน์เตอร์นะครับ มีผลหนึ่ง turn โดยที่เมื่อติดสถานะป้องกันเคาน์เตอร์นะครับ จะออกท่า rank Triple S เป็นท่าโจมตีประเภทการฟันนะครับ โดยที่มีผลทำให้ศัตรูมีโอกาสตายนะครับ เล็กน้อยนั่นเองนะครับ โดยที่มีโอกาสที่จะป้องกันและสวนกลับอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ability ของตัวละครอาซิรุสนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ เป็น ability ที่สามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูโดยมีโอกาสอยู่ที่สูงนะครับ โดยประมาณที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ability ที่สองนะครับ เมื่อทำการ turn นะครับ มีโอกาสปานกลางที่จะเพิ่มค่า Attack ค่าพลังป้องกันกายภาพ ค่าความแม่นยำ ค่า speed ค่าพลังเวทมนต์ ค่าพลังป้องกันเวท ค่าพลังความรัก ค่าเสน่ห์เพิ่มสูงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็จะบวก พี พี ให้กับตัวเองบวกสามด้วยนะครับ Ability สุดท้ายนะครับก็คือ จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองสูงมหาศาลนะครับ นอกจากนั้นแล้ว เมื่อใช้อาวุธประเภทดาบนะครับ ก็จะเพิ่ม Attack มหาศาลเช่นกัน โดยที่ในขณะที่เข้า Battle นั้นจะลด แอล พี ของตัวเองลงที่ สาม ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร อิลดูนนะครับ โดยที่ตัวละครอิลดูนนั้นจะมีแจกร่าง S นะครับในอีเวนท์ที่เข้ามานี้นะครับ แบบถาวรนะครับ ก็คือท่านใดที่ล็อกอินก็จะได้ตัวละครนี้ทันทีสำหรับ player ทุกคนนะครับ ทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ โดยที่ตัวละครอิลดูนนั้นในร่างนี้ก็จะมีร่าง เอส เอส เป็นร่างแรกนะครับ โดยมีค่า status Attack อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่า speed ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยที่ตัวละครอิลดูนนั้นก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวประเภทการฟันแล้วก็แทงนะครับ เป็นท่าโจมตีระยะไกล สุ่มโจมตีสองครั้ง สองครั้งนะครับ โดยที่เอ่อมีผลติด critical กับศัตรูประเภท Undead แล้วก็ปีศาจ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ บี พี แปด ลดได้ สอง เหลือ หก โดยที่เป็นท่าโจมตีประเภทการฟันแล้วก็การแทง มีผลติด critical กับศัตรูประเภท Undead แล้วก็ปีศาจ และมีผลติดสถานะมาบี้เล็กน้อย มีผล สี่ turn แล้วก็ท่าที่สามนะครับ เป็นท่า โรซาริโอ อิมเพริลนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ถูกอัปเกรดให้แล้ว เป็นท่า rank Triple S บี พี สิบสอง ลดได้ สาม เหลือ เก้า มีผลติด critical กับศัตรูประเภท Undead นะครับ แล้วก็ Demon นะครับ ส่วน Ability ของตัวละครก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ Ability แรกนะครับ เมื่อเอ่อติด critical นะครับ จะเพิ่ม damage มหาศาลนะครับ Ability ที่สองนะครับ เมื่อทำการ turn มีโอกาสปานกลางที่จะเพิ่มค่า status ทุกอย่างนะครับ คล้ายๆกับของ Asellus นะครับ สูง แล้วก็จะบวก บี พี ให้กับตัวเองบวก สาม นะครับ ส่วน Ability สุดท้ายก็จะเป็น Over High Tension นะครับ ก็คือเพิ่ม damage สูงมหาศาลสูงมากนะครับ แล้วก็จะบวก Overdrive นะครับ ก็จะบวก damage สูงนะครับ ส่วนตัวละครตัวที่ สาม ตัวสุดท้ายในอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือตัวละคร Virgil นะครับ โดยที่ตัวละคร Virgil นั้นจะเป็นตัวละครที่เพิ่งจะมี เอส เอส และเอ่อ เอ่อ เอส เอส ตัวแรกนะครับ และยังไม่มีสไตล์อื่นๆนะครับ เพิ่งเป็นตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาตัวใหม่ แล้วก็มีค่า status ดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีค่าพลังเวทสูงที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่าพลังป้องกันเวทสูงที่ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าพลังป้องกันกายภาพสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกนะครับ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวประเภทธาตุมืดแล้วก็ไฟนะครับ เป็นท่าโจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็จะมีผลดึงการโจมตีจากศัตรูโอกาสปานกลางนะครับ มีผล สี่ turn ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม rank D นะครับ บี พี เจ็ด ลดได้ สอง เหลือ ห้า เป็นท่าโจมตีประเภทธาตุมืดแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ท่าที่สามนะครับ เป็นท่าโจมตี rank Triple S นะครับ บี พี สิบสาม ลดได้ สาม เหลือ สิบ นะครับ โดยที่เป็นท่าโจมตีประเภทธาตุไฟแล้วก็ธาตุมืด ส่วน ability ของตัวละครก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ability ที่ หนึ่ง เมื่อถูกโจมตีมีโอกาสสูงที่จะป้องกันการโจมตีและสวนกลับด้วยท่า Firework เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่ม rank C ธาตุไฟนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะบวก บี พี หนึ่ง ให้กับตัวละครทั้งปาร์ตี้อีกด้วยนะครับผม ท่าที่สองนะครับเป็นท่า ability เมื่อเริ่มรอบนะครับก็จะเพิ่ม status ให้กับตัวเองสูงนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะบวกพลังป้องกันให้กับตัวเองมหาศาลหนึ่ง turn รวมไปถึงพลังโจมตีมากหนึ่ง turn นะครับผม ซึ่งจะมีผลเฉพาะตอนเริ่มรอบเท่านั้นนะครับ Ability ที่สามนะครับ เมื่อถูกโจมตีลด damage มหาศาลนะครับ โดยที่ตัวละครทั้ง สาม ตัวนี้ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ โดยที่ใครที่เป็นแฟนแฟนของตัวละครอาซิรุสก็คงจะพอใจนะครับ เพราะตัวละครตัวนี้ไม่ได้ออกมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็สำหรับแฟนๆอาซิรุสโดยเฉพาะนะครับผม ครับ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของเกม Romancing Saga Reuniverse นะครับสำหรับ episode Asellus นะครับ ครบรอบการวางจำหน่าย Saga Frontier ภาคหนึ่งนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส Channel วันนี้ผม Nentis ขอไปลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย